โค้ชซูรินามซูฮกทีมชาติไทยโคตรแจ่มแถม confirm แข้งไทยไปเล่นยุโรปได้ มาโน่ประกาศชัดฟีฟ่าเดย์ข้างหน้าขอเจอทีม ranking สูงกว่าช้างศึกศิวรักษ์ เอ็ม วี พี สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาเก็บตกควันหลงของทีมชาติไทยกันหน่อยที่เกมล่าสุดอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เอาชนะซูรินามไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้มาพูดถึงควันหลงของศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับปรากฏว่าผลงานดีมากๆเอาชนะเนปาลสองต่อศูนย์และเกมล่าสุดนะครับก็เฉือนเอาชนะซูรินามไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่ากับว่าทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาโน่โพกิ้งนะครับก็ถือว่ามีผลงานที่ดีเก็บชัยชนะได้ทั้งสองนัดนะแล้วก็ได้รับคำชมอย่างมากเกี่ยวกับรูปแบบการเล่นในเกมที่ชนะซูรินามโดยเฉพาะในครึ่งแรกนะครับที่ทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มได้ดีจริงๆเกมลุกไหลลื่นช่วยกันเล่นแล้วก็มีมิติหลายอย่างแต่เพียงแค่ว่าดีแค่ครึ่งแรกครึ่งหลังยังมีหลายสิ่งที่ต้องปรับต้องแก้นะครับและก็ในเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะซูรินามเนี่ย Man of the Match นะครับตกเป็นของพี่แชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับผู้รักษาประตูจอมเก่าที่เกมนี้ต้องชื่นชมว่าที่ช้างศึกเอาชนะได้ ศิวรักษ์ก็คือคนสำคัญจริงๆนะครับจากช็อตเซฟลูกจ่อๆ สองถึงสาม ครั้งโอ้โหเรียกได้ว่า ถึงแม้อายุเยอะแต่มีความเก่าแล้วก็ยังมีปฏิกิริยาที่ไวมากๆนะครับเท่ากับว่าประตูของทีมชาติไทยเนี่ยมีให้เลือกใช้งานได้แบบเต็มที่สดใหม่ก็มีเก่าก็มีนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีพี่แชมป์ศิวรักษ์ก็ยืนยันว่ามีความสุขอย่างมากที่สามารถเซฟจังหวะสำคัญและพาทีมชาติไทยเอาชนะต่อหน้าแฟนฟุตบอลชาวไทยได้สำเร็จนะครับก็ถือว่าพี่แชมป์ศิวรักษ์ก็ยังคงเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยได้อยู่นะครับขณะที่ในส่วนของมาโน่โพกิ้งกันหน่อยนะครับหลังจบเกมก็มีบทสัมภาษณ์นะครับเขาก็ยืนยันว่า สองเกมในช่วงฟีฟ่าเดย์เป็นสองเกมที่มีความสุขมากๆนักเตะทุกคนเนี่ยทุ่มเทสุดๆและทุกคนก็ทำผลงานได้ดีแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะต่อหน้าแฟนบอลและเขาบอกว่าทีมชาติไทยชุดนี้ยอดเยี่ยมทั้งสองชุดนักเตะทุกคนมีความมุ่งมั่นไม่มีอีโก้กันเลยแสดงเห็นว่าทีมชาติไทยตอนนี้ทีมเวิร์กที่ดีมากมาโน่บอกว่านะครับการเจอกับซูรินามวันนี้ไม่ง่ายเพราะนักเตะหลายคนของพวกเขาเนี่ยเล่นอยู่ในลีกยุโรปแต่ครึ่งแรกเนี่ยทุกคนของทีมชาติไทยเล่นได้ดีมากเป็นบททดสอบที่ดีมากๆว่าไทยเนี่ยสามารถสู้กับนักเตะระดับยุโรปได้แม้ว่าครึ่งหลังฟอร์มจะ drop ลงไป ก็จะต้องนำมาวิเคราะห์แก้ไขกันอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้น มาโน่ยืนยันนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีการวางคิวอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤษภาคมหวังว่าจะมีเกมอีกสองนัดก่อนจะเดินทางไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่อุซเบกิสถานนะแต่มาโน่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะเป็นทีมใดนะครับแต่ในใจมาโน่เขายืนยันนะอยากได้ทีมที่มี ranking ที่สูงกว่าทีมชาติไทยทั้งสองเกมเลยเพราะในการอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์หนนี้ทีมที่เจอก็มี ranking ที่ต่ำกว่าทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยอยากเจอบททดสอบที่โหดกว่านี้ก็อยากจะเจอทีม ranking ที่ดีกว่านะครับมาโน่บอกว่าอยากจะให้ฟุตบอลไทยพัฒนาก็ต้องเจอทีมที่มีคุณภาพดีกว่าเท่าที่ทราบเขาบอกว่าตอนนี้มีบาเลนติดต่อแต่ยังไม่ confirm นะครับเห็นด้วยกับมาโน่ผมว่าทีมชาติไทยต้องอุ่นเครื่องกับทีมที่มี ranking สูงกว่าเรื่อยๆแล้วก็ทีมที่แข็งแกร่งเพื่อให้นักเตะทีมชาติไทยเนี่ยได้ทดลองได้เจอบททดสอบที่หนักกว่านี้อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับมาโน่บอกว่าได้เห็นนักเตะหน้าใหม่เข้ามาประดับทีมก็ถือเป็นเรื่องดีเพราะว่านักเตะตัวหลักของทีมเนี่ยก็สามารถช่วยทีมได้อยู่แล้วทั้งสารัชชนาทิพย์ธีรศิลป์แล้วก็พิธิวัฒน์คราวนี้ทีมชาติไทยจะมีตัวเลือกมากขึ้นเขารู้สึก happy และมีความสุขกับฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยในวันนี้นะครับก็ขอชื่นชมมาโน่โพกิ้งนะผมว่าเขาทำทีมชาติไทยโอเค ระบบการเล่นไหลลื่นนะจังหวะการต่อบอลเข้าทำเล่นกันเป็นกรุ๊ปโอเคโดยเฉพาะครึ่งแรกนัดเจอซูรินามแต่สิ่งที่ต้องปรับคือความต่อเนื่องนะครับคือทำได้แต่ทำได้ไม่ทั้งเกมอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องไปแก้ไขโดยเฉพาะรูปแบบการเล่นในครึ่งหลังเนี่ยฟอร์มการเล่นอาจจะ drop ลงไปแต่ผมว่ามาโน่เขารู้อยู่แล้วว่าต้องแก้จุดไหนผมว่าแก้ได้แน่นอนนะครับยิ่งมีเกมอุ่นเครื่องให้เขาได้ลองทีมเยอะๆทีมชาติไทยจะพัฒนาและดีขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยและที่สำคัญที่ผมชอบมาโน่อย่างหนึ่งคือเขารู้จักและเข้าใจนักฟุตบอลไทยพร้อมเปิดโอกาสให้นักเตะทุกคนได้ลงสนามนะครับฟีฟ่าเดย์หนนี้สิ่งที่มาโน่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมคือทุกคนที่ติดทีมชาติไทยได้รับโอกาสลงเล่นหมดนะครับเลอสันเทียมราชก็ได้รับโอกาสลงเล่นถึงแม้อาจจะมีเวลาไม่เยอะแต่มันก็เป็นสิ่งที่ประสบการณ์ล้ำค่าสำหรับเลอสันเทียมราชและทำให้สปิริตในทีมยอดเยี่ยมและมันทำให้หลังจากนี้ใครที่จะมีโอกาสติดทีมชาติไทยในช่วงอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ทุกคนจะได้รับโอกาสลงเล่นลงไปพิสูจน์ตัวเองเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยตอนนี้ทุกคนสามารถที่จะมาติดได้ถ้าฟอร์มการเล่นของคุณดีจริงและฝีเท้าและทักษะความสามารถได้จริงนะครับอันนี้เป็นข้อดีของทีมชาติไทยในยุคของมาโน่โพกิ้งก็ happy และมีความสุขกันไปนะครับกับการที่ทีมชาติไทยชนะสองเกมในการอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ก็ได้เห็นสิ่งที่ดีและก็สิ่งที่ต้องแก้หลายๆอย่างคุณผู้ชมคิดว่าทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาโน่ต้องแก้สิ่งไหนลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับจากนั้นมาพูดถึงทีมชาติซูรินามกันหน่อยนะครับการที่พวกเขาได้มาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทีมชาติซูรินามชุดนี้หลายๆคนนักเตะเนี่ยค้าแข้งอยู่ในยุโรปทั้งนั้นเลยนะครับฝีเท้าก็ไม่ธรรมดานะแล้วก็เป็นเกมที่นักเตะไทยได้เจอบททดสอบหลายๆอย่าง เฮดโค้ชของซูรินามอย่างสแตนลีย์แมนโซนะครับ อันเนี้ยเป็นเฮดโค้ชที่ต้องบอกว่าเป็นอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติฮอลแลนด์ชุดฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยอยู่ในยุคเดียวกับแฟรงค์ไรการ์ดแล้วก็โรนัลด์คูมันนะครับ เรียกได้ว่า ประสบการณ์ของเฮดโค้ชของซูรินามไม่ธรรมดาและซูรินามเนี่ยเรียกได้ว่านักเตะของเขาหลายๆคนเนี่ยก็เล่นอยู่ในลีกเนเธอร์แลนด์ คือนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนก็มีเชื้อสายซูรินามนะอย่างเวอร์กิลฟานไดไวนาดุมแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่สไตล์คล้ายๆกับเนเธอร์แลนด์แหละ ซึ่งเฮดโค้ชของซูรินามเนี่ยหลังจบเกมเขาก็ชื่นชมทีมชาติไทยแล้วก็นักเตะไทยนะครับ เขาบอกว่าทีมชาติไทยเป็นทีมที่ดีและเก่งมากๆ ส่วนตัวเนี่ยเขาเพิ่งมาคุมทีมชาติซูรินามได้แค่สามเดือนเท่านั้น และพอมาเจอกับทีมชาติไทยก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทีมชาติไทยถึงอยู่อันดับที่ดีกว่าซูรินาม เพราะคุณภาพดีจริงๆ ทั้งเรื่องของตัวผู้เล่นแฟนบอลแล้วก็สนามแข่งขันนะครับ เขาบอกว่าทีมชาติไทยในครึ่งแรกเล่นได้ดุดันกว่าซูรินาม เข้าถึงบอลได้ในจังหวะ ห้าสิบห้าสิบ ทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยไม่สามารถครองเกมได้เลย ต้องชื่นชมว่าทีมชาติไทยเป็นทีมที่ดี รู้สึกสนุกที่ได้ดูผู้เล่นของไทยเล่นในช่วงครึ่งแรก เล่นได้อย่างไหลลื่น หลายคนมีคุณภาพ ส่วนครึ่งหลังเขาได้มีการแก้แท็กติก และพยายามปรับเปลี่ยนทีมในแดนกลาง เพรสซิ่งมากขึ้น ครองเกมได้มากกว่าเดิม แต่ก็พลาดในจังหวะสุดท้ายเช่นเดียวกัน และยอมรับว่าจังหวะเซฟของศิวรักษ์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยก็ทำได้ดีอย่างมาก ควรได้รับคำชื่นชมนะครับ เฮดโค้ชซูรินามก็บอกว่าการได้มาเล่นที่ประเทศไทยเป็นเรื่องที่ดีมากๆ บรรยากาศในสนามถือว่ายอดเยี่ยม มีแฟนบอลเข้ามาเชียร์ มีอารมณ์ร่วมกับเกม ดังนั้นถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้มาเล่นที่ประเทศไทยครั้งนี้ โอ้โห โค้ชซูรินามต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบครับแม่ โอ้ เรียกได้ว่ามาประเทศไทยได้อีกนะครับ มาอุ่นเครื่องได้อีก นอกจากนี้ครับ เฮดโค้ชซูรินามยังทิ้งท้ายได้อย่างน่าสนใจ เขาบอกว่านักเตะไทยหลายๆคนเล่นได้ดี แต่ถ้าเทียบกับผู้เล่นซูรินามที่ไปค้าแข้งอยู่ในยุโรปเยอะ นักเตะไทยก็มีโอกาสไปยุโรปได้ เพราะฝีเท้าของทุกคนไม่ธรรมดา เพียงแค่ว่าอยู่ที่เรื่องของอาหารและเรื่องของสภาพร่างกาย ว่าจะปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลยุโรปที่ใช้ความแข็งแกร่งได้มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเรื่องความสามารถเฉพาะตัวไปได้นะครับ โอ้โห อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะว่านักเตะไทยเนี่ยโอเคครับ เรื่องของทักษะความสามารถเฉพาะตัวเอาตัวรอดได้ในยุโรป แต่สิ่งที่ต้องแก้ไขและปรับปรุงคือเรื่องของความแข็งแกร่งของร่างกาย จังหวะปะทะต่างๆนะครับ นักเตะไทยอาจจะต้องมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งกว่านี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลเข้าใจว่าเราไม่ได้มองไปถึงยุโรปหรอกครับ เรามองให้นักเตะไทยเราเนี่ยไปพัฒนาไปเล่นใน เคลีก ไปเจลีกอย่างนี้ โดยเฉพาะฟุตบอลเจลีกเนี่ยไปกันเยอะๆมันส่งผลให้นักเตะไทยพัฒนาอย่างแท้จริงนะครับ คุณก็ดูพี่เจชนาทิพย์ พี่อุ้มธีราทร พี่มุ้ยธีรศิลป์ เป็นยังไงครับ โดยเฉพาะพี่เจเนี่ยโอ้โห สุดยอดอยู่แล้ว ฝีเท้าพัฒนาขึ้นเยอะ ผมว่าเรามองเจลีก เคลีก หรือลีกระดับท็อปของเอเชียไปกันเยอะๆ มีผลดีต่อทีมชาติไทยแน่นอน แต่โค้ชซูรินามเขาให้ความเห็นแบบนี้ก็เลยนำมาฝากกันนะครับ เรียกได้ว่าโค้ชซูรินามก็ชื่นชมจริงๆ ในการที่มาเจอกับทีมชาติไทยนะครับ โดยรวม สอง เกมที่ผ่านมาผมโอเคนะครับ สอบผ่านในหลายๆเรื่องสำหรับทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาโน่ โพกิ้ง หลังจากนี้ก็เตรียมทีมกันอย่างต่อเนื่อง มีฟีฟ่าเดย์ให้อุ่นเครื่อง ได้ลองทีมก่อนจะไปลุยอุซเบกิสถานในชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือกผมว่าทีมชาติไทยจะมีผลงานที่ดีนะครับ แต่ก็ต้องแก้ไขจุดผิดพลาด ถ้าแก้ได้ทีมชาติไทยจะดีขึ้นแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนตัวผมก็พอใจในระดับหนึ่งกับหลายๆคน แต่ก็มีหลายคนที่ต้องแก้ต้องปรับปรุงกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้เข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ใน channel ต้องซุยกันด้วย คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ